วันนี้ผมจะพูดเรื่อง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 หนึ่งก็คือ พวกเราเนี่ย นะ บางคนเรียนจบมา บางคนทำงานก็มาเยอะ บางคนรู้เยอะ บางคนก็พยายามศึกษาพยายามอะไรเนี่ยนะฮะแต่ทุกคนไม่ เอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ย มาแยกแยะจัดระเบียบ ประสบการณ์หรือความรู้ที่เราอ่านเลยรับฟังเข้ามาเอ่ยเนี่ยแยกแยะให้มันถูก ความรู้ทางด้านวิชาการเนี่ยหรือในห้องปฏิบัติการหรืออะไรเนี่ยผมเรียกศาสตร์ส่วน งานสนามผมเรียกศิลป์ เพราะในสนาม ใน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  field ในสนามเนี่ยนะเราจะต้อง มีเทคนิคในการปลูกอย่างเช่นเราปลูกพืชอยู่เนี่ยนะพวกเราเคยเคยดูไหมฮะ หลายคนเนี่ย พอปลูกปลูกอยู่เขาก็จะมีนู่นมีนี่ใส่เข้าไปนะมีจุลินทรีย์รากกล้วยมีฮอร์โมนไข่มีนู่นมีนี่ใส่เข้าไปเพื่อให้ต้นไม้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้น้ำหมักนู่นน้ำหมักนี่อะไรเงี้ยอันนี้เขาเรียกศิลป์แล้วเสร็จแล้วก็บางคนก็หวงวิชาเก็บอำกันเก็บเงียบกันไม่ให้คนอื่นรู้เพราะกลัวคนอื่นจะทำได้อย่างเรา ตรงนี้เขาเรียกเทคนิคดังนั้นถ้าเราจะทำเกษตรเนี่ย เราจะต้องรู้ศาสตร์อย่างเช่นพืชเนี่ย ต้นพืชมันเป็นยังไงคร่าวๆนะไม่ต้องลงลึก เราไม่ใช่นักวิจัย ต้นพืชมันเป็นยังไง มันมีรากมันมีอะไรไงมันอยู่ในลักษณะไหนมีลำต้นมีกิ่งก้านมีใบดอกผล นิสัยมันเป็นยังไงอะไรมันเป็นยังไงแค่นั้นเอง พวกเราสังเกตดูเวลาผมสอนผมสอนแค่นี้ เรื่องศาสตร์ ผมจะพูดถึงอ่ะอย่างทุเรียนเนี่ยผมจะบอกว่าทุเรียนนะทุเรียนเนี่ยพวกเรามันเป็นไม้ป่าดิบชื้น ที่เขาเอาพัฒนาจากป่านี่เข้ามามามาปลูกเพราะฉะนั้นนิสัยมันอินทรีย์วัสดุหน้าดินต้องสูงความชื้น ดินต้องชุ่มชื้นความชื้นสัมผัสในทรงพุ่มต้องสูง เห็นไหม ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นี่นี่คือนิสัยมัน มันอยู่ในลักษณะไหน นี่นี่ก็คือความรู้เรื่องสรีระเรื่องนิสัยของต้นพืชที่เราจะทำมันออกลูกยังไงมันออกเดือนอะไรมันอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเรียกศาสตร์ แต่ศิลป์ก็คือเวลาเรามาปลูกเนี่ย เราทำยังไงอ่ะที่จะทำให้ ทุเรียนมัน ออกดอกออกผล ได้ตามที่เราต้องการ วันนี้สิ่งสำคัญก็คือ อ่านหนังสือแล้วผมมีคำพูดคำพูดหนึ่งอยากจะอยากจะอยากจะให้ทุกคนเอาไว้ใช้ และโดยเฉพาะ นักวิชาการอาจารย์ในมหาวิทยาลัย อาจารย์ประวัติสอนผมไว้ว่า อาจารย์ประวัติตันบุญเอกสอนผมไว้ว่า ตี อย่าให้ ตำรา พาเราทำงานนะ เราเรียนรู้อะไรก็ช่างอย่าให้ตำราพาเราทำงาน แต่ ให้เราใช้ตำราประกอบในการทำงาน เห็นไหม ประโยคแรกท่านพูดท่านหมายถึงศาสตร์ ให้เรารู้ว่าศาสตร์มันมีอะไรบ้างประโยคสองท่านพูดหมายถึงเราใช้ศิลปะ ในการใช้ศาสตร์เพราะฉะนั้นเวลาผมทำงานเนี่ยพอผมรู้นี่ปั๊บ นะฮะ ผมแก้ปัญหาเรื่อง โรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียน ผมก็บอกสิ่งแรกที่ผมทำก็คือ กระตุ้นให้ทุเรียนฟื้นตัวเอง พร้อมๆกับที่ตรงไหนที่เป็นแผล นะฮะอันแรกเลยผมทำน้ำเลี้ยง ที่ทุเรียนจะมาเลี้ยง ทุกส่วนของของของต้น ให้มันเป็นพิษ ต่อเชื้อรา โดยการพ่น ฟอสฟอริกแอซิด ไม่ใช่ inject นะฮะ ไม่ใช่ราดนะฮะฟื้นก็คือผมใช้หลักการ PRM เนี่ยเข้าไปฟื้น นะ สร้างภูมิต้านทานก็ใช้ foliar phos เข้าไปช่วย อันที่สาม รักษาแผล ผมใช้ไตรโคเดอร์มาเข้าไปรักษา ผมทำการพร้อมกันสามอย่างทีเดียวเลย ผมไม่ เอ่อไปซื้อยามาทามาขูดมาอะไรนะฮะ ทุกวันนี้ทุเรียนเนี่ยนะฮะทุเรียนต้นเก่าๆนี่ไม่มีเลยครับ เพราะมันขูดจนกระทั่งรอบต้นหมดจนตายไปทีละต้นสองต้นสามต้นสี่ต้น โอเคนะครับเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เข้าใจวันนี้ให้เข้าใจ สมาชิกทุกคนขอให้เข้าใจคำว่าศาสตร์และศิลป์ เรารู้ศาสตร์แล้วอย่างงมงายกับศาสตร์ นะศาสตร์มันเป็นแค่ตัวเลขแล้วมันเป็นเรื่องเรื่องเดียว เราต้องรู้จักใช้ศิลปะในการใช้ศาสตร์ แล้วตอนนี้ถ้าจะเดินแบบนี้ยังไม่ต้องไปดิ้นรนฮะ คุณก๊อปไปเลยฮะ เอาแนวทาง PRM ก๊อปแล้วไปลองทำดู ทำสักต้นสองต้น ทำแล้วได้ผลคุณขยายคุณจะมีที่ประมาณร้อยไร่สองร้อยไร่คุณทำสักประมาณสักสิบวายี่สิบวา ทำแล้วมันใช่คุณค่อยค่อยขยาย โอเคเข้าใจนะครับสมาชิกนะ ค่อยๆเอาคำพูดผมไปคิด วิเคราะห์ โอเคนะครับครับผมขอบคุณมากครับ